สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BakeCon Cafe ร้านกาแฟออนไลน์สำหรับทุกๆคนนะครับ เรื่องราวต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมไปออดิชั่นสมัครเข้ากับวงดนตรีที่เขาเล่นกลางคืนกันนะครับ เพราะว่าอยากจะมีรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้น อยากจะร้องเพลงกลางคืนด้วย ก็เลยไปตระเวนสมัครกับวงที่เขาเปิดรับออดิชั่นนักร้อง ซึ่งบอกไว้เลยว่าตอนนั้นก็ยังร้องเพลงไม่เป็นนะครับ ร้องไม่ได้ดีเลย ถึงขั้นร้องเพี้ยนด้วย ไปออดิชั่นอยู่หลายวงมากๆนะครับ ใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะได้วงดนตรีที่เขารับผมเข้าไปในวง เวลาส่วนใหญ่ก็จะเข้าห้องซ้อมครับ ไม่ใช่ว่าแบบได้วงดนตรีแล้วจะได้งานเลยนะ ตอนนั้นงานก็ยังไม่มี ต้องไปปรับจูนกันใหม่ เข้าห้องซ้อมทุกวันทุกวัน ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเวลาไปซ้อมดนตรีก็ต้องเสียค่าห้องซ้อม ในระหว่างนั้นก็ซ้อมไป แล้วก็ที่วงก็พาไปออดิชั่นตามร้านอาหารต่างๆ ร้านเหล้ากลางคืนต่างๆ บอกเลยครับว่าไม่เคยออดิชั่นติดสักร้าน ไม่มีร้านไหนจ้างผมเลย ที่วงก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย แต่ก็ยังดีนะครับที่ที่วงเนี่ยเขามีร้านประจำที่เล่นอยู่แล้ว ก็ได้อาศัยไปเล่นในร้านประจำเขา ซึ่งเล่นได้ไม่นานเจ้าของร้านก็ไม่ happy เพราะตัวนักร้องเนี่ยร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลย ที่วงก็เลยต้องรับสมัครนักร้องเพิ่มขึ้น พอที่วงรับนักร้องใหม่เข้ามา โอ้โห งานเพียบเลยทีเนี้ย ตัวผมเองก็เลยต้องกลายเป็นตัวสำรอง โดนดองงาน เพราะว่าร้องเพลงไม่ได้จริงๆ เพี้ยนสุดๆ ผมจะได้ไปร้องเพลงก็ต่อเมื่อนักร้องหลักเขาลา เขาอาจจะป่วยหรือไม่สบาย ที่วงก็จะให้ผมไปร้องแทน แต่ที่ร้านก็ไม่ happy ครับ คือผมก็ไม่ได้เรื่องจริงช่วงนั้น ที่ร้านบอกเลยนะว่าแบบถ้านักร้องลาก็หาคนอื่นมาไม่เอาผม ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องมา โอ้โห โคตรเจ็บปวดอะ แต่ในตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ เพราะว่าเรามันใช้ไม่ได้จริงๆ เราไปทำงานหาเงินแล้ว skill เราไม่ถึงขั้นที่เขาจะจ่ายเงินจ้างเราอะเราก็ต้องยอม สุดท้ายผมก็สอนเทนนิสเหมือนเดิม แล้วผมก็ฝึกฝนในการร้องเพลงไปด้วย ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะครับ กว่าจะจำเนื้อเพลงได้ กว่าจะร้องเพลงไม่ผิดคีย์ จนวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วที่จะออกไปร้องเพลงหาเงิน ทีเนี้ยผมไม่ไปสมัครเข้าวงดนตรีไหนๆละ ด้วยความที่เกรงใจกับวงที่เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เขาพร้อมทำงานอยู่แล้ว แต่เรายังถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการนี้มากๆเลย ผมก็เลยไปประกาศหามือกีตาร์ แล้วบอกเขาก่อนด้วยว่าเราไม่เก่งนะ อยากได้คนที่สามารถไปลุยกับเราได้ ประสบการณ์เราไม่มีเลยนะ อยากได้คนที่พร้อมที่จะไปลุยกับเราไปเริ่มต้นกับเรา ผมได้เจอมือกีตาร์ที่หลากหลายครับ ตั้งแต่เก่งมาเลยยันไม่เป็นเลย แต่คนที่เขาเก่งอยู่แล้วเขาก็ไม่เอาผม เพราะว่าเขาดูแล้วว่าไม่รอดแน่ๆ ก็โชคดีครับได้เจอมือกีตาร์คนหนึ่งที่ฝีมือดี แล้วต้องการหางานเหมือนกัน ก็เลยมาฟอร์มทีมทำวงกัน แรกๆก็เล่นกัน2คนครับ เป็น folk song แล้วก็ไปออดิชั่นตามร้านเหล้าต่างๆ ช่วงนั้นตะบี้ตะบันอมากเลย 10 กว่าร้านได้ จนแล้วจนรอดได้งานมาร้านหนึ่งโหดีใจมากๆก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นดนตรีกลางคืนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา ในตอนนั้นมีงานเล่นดนตรีประจำแค่1วันก็คืออาทิตย์หนึ่งเล่นแค่รอบเดียวแต่การไปเล่นที่ร้านเนี่ยมันดีกว่าการซ้อมร้องเพลงอยู่ที่ห้องมากเลยครับเพราะว่าได้ขึ้นเวทีจริงๆได้เจอลูกค้าได้ฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์มันก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นในระหว่างนั้นผมก็ยังคงไปสมัครออดิชั่นตามร้านต่างๆก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นมีร้านที่เขาตอบรับมีร้านให้เล่นประจำบ้างร้านให้เล่นแทนบ้าง แต่ในตอนนั้นเนี่ยเราไปกัน2คนครับเล่นเป็น folk song เป็นนักร้องกับกีตาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้งานรอบหัวค่ำเพราะว่ารอบดึกเนี่ยร้านต้องการบิวให้คนเต้นละให้คนเมาละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นวงดนตรีที่มีจังหวะมีกลองเข้ามา ผมก็เลยได้รับสมาชิกเพิ่มครับเป็นมือกลองเข้ามากลายเป็นวง folk band ละ พอมีกลองเพิ่มเข้ามาในวงนะครับงานมันก็หลากหลายมากขึ้นเล่นได้ทั้งหัวค่ำทั้งรอบดึก เล่นงานแต่งงานอีเวนต์ต่างๆโอ้โหช่วงนั้นงานเยอะมากๆจนวันหนึ่งได้มีโอกาสไปออดิชั่นที่ร้านอาหารของพี่เวียศุกลวัฒน์ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าไปออกันแนวไหนแต่ที่ร้านดันถูกใจเขาก็เลยจ้างให้ผมไปเป็นวงประจำที่ร้านช่วงนั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากๆเลยครับ บางวันมีลูกค้าขึ้นมาขอร้องเพลงด้วยแล้วอยู่ๆก็ขอผู้หญิงแต่งงานซะอย่างนั้น ทำเซอร์ไพรส์กันแล้วก็จ้างผมไปเล่นในงานแต่งของเขาด้วย บางวันพี่เวียถ่ายละครเสร็จก็ยกกองถ่ายมาเลี้ยงปิดกองกันที่ร้าน ได้เจอดาราเยอะแยะไปหมดเลย จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็นดาราบ้างว่ะคุณเชื่อไหมผมถึงขนาดหาเวลาไปสมัครตามโมเดลลิ่งต่างๆเวลาที่ไหนเขาเปิดรับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณางานหนังงานละคร โมเดลลิ่งก็จะบอกให้เราอะไป cast ที่นั่นที่นี่ถ้าเรา cast งานได้เขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์จากเรา ช่วงแรกๆผมไป cast ประมาณ 4-5 งานไม่เคยได้งานเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเว้ยมันมีงานเป็นตัวประกอบอดทนอะ ต้องไป standby ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ค่าตัวที่ได้ประมาณหลักร้อยอะ คุณว่าผมจะไปไหม ก็ไปสิครับ งานชิ้นแรกเลยนะจะได้เป็นดาราตัวประกอบอดทน เป็นงานโฆษณาแอร์ยี่ห้อหนึ่งที่มีพระเอกคือพี่ฟิล์มรัฐภูมิงานนั้นตัวประกอบประมาณ10กว่าชีวิตตอนเขาถ่ายผมก็พยายามผลักไสตัวเองให้ไปอยู่ช่วงกลางๆเพื่อแบบจะได้เห็นหน้าเราบ้างอยากออกทีวีแล้วเห็นหน้าเราชัดๆโอ้โห พอ on air ออกมา พี่ฟิล์มหล่อมากแต่ตัวผมเนี่ยละลายเป็นวุ้นเลย นึกภาพออกไหมคือเขาก็จะโฟกัสหน้าพระเอกนะไอ้พวกตัวประกอบเนี่ยก็จะเบลอเบลอโอ้โห เวลามีงานแบบนี้ผมก็ไปนะต่อให้แบบจะเสียเวลาทั้งวันแล้วก็ได้ตังค์ไม่กี่ร้อยผมก็ไปนะ ไปจนวันหนึ่งเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งครับจากเป็นตัวประกอบอดทนได้เป็นตัวประกอบหลัก ได้บทเพื่อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยในมิวสิกวิดีโอทั้งเพลงลูกทุ่งทั้งเพลงป๊อปผมก็ไปนะกะว่าเฉิดฉายแน่ๆเลยเพราะว่านี่แหละช็อตเนี้ยผู้กำกับถ่ายหน้ากูเต็มๆใช่ครับถ่ายเต็มๆแต่ตัดออกอากาศไม่ถึง 0.5 วินาทีคือกด slow motion ก็ยังมองหน้าตัวเองไม่ทันเลยมาไวไปไวมาก จนวันหนึ่งความฝันของผมเป็นจริงครับผมได้รับบทเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของพี่ๆวงเพลกาวและที่พีคกว่านั้นนะครับคือคนที่มาเล่นเป็นนางเอกคู่กับผมเนี่ย ผมรู้แค่ว่าเขาเป็นนางเอกหนังเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น แต่คนที่แบบพีคๆเด่นๆเลย โซละ ROE ซึ่งผมก็ภาวนาขอให้เป็นโซล่ามากๆเลยเพราะว่าผมเองก็ติดตามผลงานของโซล่ามานานแล้ว พอไปถึงวันถ่ายจริงๆนี้อย่างแรกเลยนะไม่ได้มองหาผู้กำกับไม่ได้มองหาทีมงานอะไรเลยมองหาว่าโซล่ามาหรือยัง พอนางเอก MV มาถึงปรากฏว่าไม่ใช่โซล่าครับก็เป็นอีกคนหนึ่งในเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นวันนั้นก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอได้อย่างสนุกสนานครับแล้วก็ เป็นการสานฝันของเด็กผู้ชายตาดำคนหนึ่งที่อยากจะเป็นพระเอกอยากจะเป็นดาราหลังจากวันนั้นผมฟินละผมก็ไม่ไปออดิชั่นที่ไหนอีกเลยกลับมาเล่นดนตรีเหมือนเดิม การเป็นนักดนตรีกลางคืนเนี่ยผมก็จัดว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงตายมากๆเลยนะ เวลาผมไปร้องเพลงกลางคืนเนี่ยผมไม่แตะเหล้าเลยนะเพราะว่าเวลาผมกินเหล้าเนี่ยเสียงหายแล้วมันทำงานไม่ได้ คือไม่ว่าลูกค้าจะส่งเหล้าส่งเบียร์ให้ผมไม่กินเลยนอกจากว่าเขาจะพันแก้วเป็นแบงค์ร้อยแบงค์500อะไรเงี้ยอันเนี้ยกินได้ แปลกเนาะพอมีเงินมาเสียงไม่หายแต่ส่วนใหญ่อะที่วงจะรู้กันหรือแม้กระทั่งเจ้าของร้านเขาก็จะรู้ว่าผมไม่ดื่มเหล้าเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเสียงมันไม่มี แต่มีวันหนึ่งครับผมไปเล่นดนตรีย่านสาทรแถวนั้นมันจะมี2ฝั่งครับฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นร้านแบบหรูๆหน่อยลูกค้าก็จะเป็นประเภทแบบคนวัยทำงานคนมีตังค์แต่ผมเล่นอีกฝั่งนึงเป็นฝั่งที่มีแต่เด็กมหาลัยคุณนึกภาพร้านเหล้าตามมหาลัยออกไหมมันก็จะดูแบบเถื่อนๆนิดนึง วันนั้นโต๊ะหน้าสุดติดกับเวทีครับเขาขอเพลงผมผมเล่นให้ทุกเพลงเลยแล้วเขาก็ส่งเหล้าให้ผมแก้วแรกผมก็กินส่งแก้วที่2ผมก็กิน วันนั้นเขาส่งเหล้าให้ผมประมาณ5แก้วผมกินทั้ง5แก้วเลย เจ้าของร้านเขาก็งงครับว่าวันนี้ทำไมไอ้บอลมันกินเหล้าวะปกติมันไม่กินเหล้านี่หว่า จะไม่ให้ผมกินได้ยังไงครับ ไอ้โต๊ะข้างหน้าที่มันส่งเหล้าให้ผมเนี่ย มีจังหวะหนึ่งมันหันมาครับมันหันหลังให้คนทั้งร้านเลยแต่ว่ามันหันหน้ามาหาผม มันก้มลงควักปืนออกมาพร้อมบรรจุกระสุน แล้วมันก็เหน็บใส่ข้างหลังไว้ ไม่เกิน30นาทีครับทั้งโต๊ะมันลุกพรวดขึ้นแล้วก็เดินไปร้านข้างๆ เหมือนไปมีเรื่องกันมา แล้วก็กลับมานั่งที่โต๊ะเดิมเว้ยไม่เกิน10นาทีครับมีกลุ่มชายฉกรรจ์มากันประมาณเกือบ20คน เดินเข้ามาหน้าร้านพร้อมกับพูดว่าขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับพวกเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสิ้นเสียงคำว่าตำรวจเท่านั้นแหละไอ้โต๊ะหน้าเวทีลุกพรวดทั้งโต๊ะวิ่งเข้าหลังร้านโอ้โหตำรวจ20กว่านายวิ่งเข้าไล่จับคือปกติเวลาเราไปเล่นดนตรีนะครับคนตีกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเห็นจนชินตา มันก็ไม่เกี่ยวกับเราเราก็จะทำงานของเราให้มันจบชั่วโมงไป แต่เนี่ยมันมีเสียงปืนดังขึ้น3นัดเว้ย ถ้าเป็นตัวคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคุณจะทำยังไง ผมนะหมอบลงกับพื้นทันทีครับแล้วก็บอกออกไมค์เลยว่าเราขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าผมพูดจบเงยหน้าขึ้นมาโอ้โหหมอบกันทั้งร้านผมมีเทคนิคให้คุณผู้ชายนะครับหรือคุณผู้หญิงที่อยากแอลผู้ชายก็ได้ ถ้าคุณพา คนที่คุณชอบไปเดทกันในร้านอาหารหรือร้านเหล้าที่มีดนตรีสดถ้าคุณอยากจะขอเพลงให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เขียนใส่กระดาษเขียนความในใจอะไรก็ได้เขียนขอเพลงนี้ให้กับน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขียนไปได้ครับ แต่เวลาขอเพลงก็เหน็บแบงค์ร้อยไปด้วย แล้วเพลงนั้นจะถูกเล่นในทันที ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นว่านักดนตรีจะเล่นให้หรือเปล่า ชีวิตผมในช่วงนั้นค่อนข้างจะลงตัวกับเรื่องงานนะครับกลางวันเนี่ยไปสอนเทนนิสกลางคืนเล่นดนตรี แต่มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขาอยากทำธุรกิจเพิ่ม เขาก็เลยมาชวนผมว่าเฮ้ยบอลหุ้นกันไหม ไปขายไอติมกัน ไอติมกะทิไอติมตักนี่แหละครับ คุณว่าผมไปไหม ใช่ครับผมไป แต่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เส้นทางการเป็นเจ้าของกิจการเส้นทางการทำธุรกิจของผมเนี่ยเริ่มจากการตักไอติมขายมันเป็นยังไง